โอ้ยทุกคนนี่คือการพากย์รอบที่3แล้วเธอ คือฉันคือลืมกดไง ลืมกดอัดอะ มาจ้า เรามาทำ อันนี้ <laughs> โอ้ย เฮ้อเสียใจอ่ะ ขนมปัง brown sugar นะคะ ขนมปังไข่มุก brown sugar นั่นเอง เรามาดูวิธีทำกันเลย ตั้งไฟก็เบาๆ เบาแรงกันหน่อยนะคะทุกคน เอาไปจ้ะ รอบที่3แล้วค่ะ คลิปก็ยาวแบบ นะ เอาไปจ้ะ เนี่ย ดิฉันหั่นเนย อันนี้เป็นเนยสดนะคะ ก็คือหั่นเนยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเวลาใช้ก็คือจะได้แบ่งออกมาแบบ ตักเป็นชิ้นๆแบบใส่ได้อะไรอย่างงี้นะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ บางทีมันมาเป็นก้อนแบบเป็นก้อนใหญ่ไง เวลาจะใช้ก็คือต้องมาคอยตัดอีกอย่างเงี้ย แต่ถ้าเอาง่ายก็คือตัดไว้ก่อนเลยนะคะ รอบที่แล้วก็คือเคยลองทำแล้วมันก็ทำลำบากไง ดิฉันก็เลยตัดไว้ มันก็เลยง่ายหน่อยก็ตักเป็นก้อนเล็กๆที่เราแบ่งไว้ก็ลงมา คั่วกับกระทะได้เลย อันนี้ก็เผลอเอามาบังกล้องอีกนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะผม แล้วก็ละลายเข้ากันไปเลย นี่มันละลายง่ายอยู่นะเธอ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เนยสด ละลายเข้ากันแบบนี้นะคะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเข้าไปที่อยู่ตรงกลางกระทะ เพื่อเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังมาซับ ด้านหน้าแบบนี้ นี่คือเรากะว่าแบบว่าไม่ทำเยอะมาก เพราะว่ากะว่าจะทาด้านเดียว กะว่าจะทาให้มันแบบเป็นเต็มๆจริงๆจังๆอ่ะด้านเดียว คือไม่ทา2ด้าน เพราะว่าขนมปังที่เรามีมันบาง แต่ถ้าใครมีขนมปังเป็นแบบโทสต์ที่เป็นแบบหนานะคะ ก็คืออยากจะทา2ด้านให้แบบมันกรอบนอกนุ่มในชุ่มฉ่ำไปด้วยแบบ น้ำตาลความหอมอะไรอย่างนี้นะ ก็จัดไปนะคะ แต่ว่าอันนี้คือดิฉันคิดมาแล้วว่าดิฉันจะทำแบบหน้าเดียวพอ เพราะว่า ก็กลัวหวานเกินอะไรอย่างนี้นะ อยากให้มันหวานพอดีก็คือประมาณนี้ ไม่ได้จำเป็นต้องทั่วถึงอะไรขนาดนั้นนะ ดิฉันก็ไม่ได้ซีเรียสทำกินเป็นอาหารเช้า นี่ค่ะ ก็วนๆไปนะคะ พลิกหน้าพลิกหลังซับๆ แล้วก็เหมือนปิ้งขนมปังอะไปด้วยแบบนี้ วนๆไปค่ะ ให้มันกรอบนอกนุ่มใน แต่มันก็จะไม่นุ่มในมาก เพราะว่ามันเนื้อขนมปังอะมันบางไง ดิฉันใช้เป็น ขนมปังโฮลวีต คือดิฉันส่วนตัวก็คือชอบขนมปังโฮลวีตนะคะ ใครจะใช้ขนมปังธรรมดาก็ได้ ขนมปังโฮลวีตก็ได้ หรือว่าจะแบบ มันก็จะมีหลายแบบเนอะ เดี๋ยวนี้ขนมปังเป็นแบบรสนมรสอะไรอย่างงี้ ดิฉันนี่ก็ใช้ธรรมดาแบบที่ชอบกินนะคะ เลยใช้เป็นโฮลวีตแทน ตัวโฮลวีตก็คือจะแบบ เหมือนความรู้สึกมัน healthy ขึ้นกว่าขนมปังขาวอะไรเงี้ย นี่ค่ะ ก็เสร็จไปแล้ว1แผ่นนะคะ เรามาต่อแผ่นที่2กันเลยนะ ก็ตั้งไฟเบาๆ เบามากๆ เบาที่สุดนะคะ แล้วก็แบ่งเนยลงไปในกระทะเลยค่ะ กะปริมาณให้มันพอกับแบบ ทาขนมปังได้1หน้าอะไรประมาณนี้นะคะ ดิฉันก็กะเอา นี่ที่มาของ ตัว YouTube ที่มาของคลิปนี้นะคะ ก็คือดิฉันน่ะเคยไปคุยกับเพื่อน ตอนนั้นคือเพื่อนแบบว่าเอาคลิปต่างประเทศมาให้ดูนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่า เฮ้ย นุชเราทำอันนี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นน่ะทั้งคู่อะทำอาหารไม่เป็นเลย ทำอาหารไม่ได้เลย ส่วนเพื่อนดิฉันที่ชวนก็คือทำมาม่ายังไม่อร่อยอะไรแบบนี้นะ <chuckles> ดิฉันก็แบบ ฝากความหวังไว้ที่ดิฉัน ดิฉันก็แบบคือเพิ่งจะได้เริ่มจับตะหลิวจับกระทะทำอาหารยังไม่เข้าใจเรื่องแบบว่าเนยนมขนมปังอะไรมันคือยังไงเนยสดมันต่างกับเนยมาการีน เนยแท้เนยเทียมคืออะไรคืองงมากแม่ตอนนั้นนะคะ ดิฉันก็เลยแบบ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ลองทำมั่วๆไปนะ ก็ไม่เกรียมเละกันออกมา2คนนะคะ ตอนนั้นไม่มีแบบว่าวัตถุดิบ พวกแบบเนยสดอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยใช้มาการีนกับ ตัวอะไรอะ น้ำตาลทรายแดง เสร็จแล้วอะ คือมันไหม้หมดเลย มันเละเทะ มันกินไม่ได้ จนไม่รู้คลิปมันยังอยู่ไหมนะ ถ้ายังอยู่เดี๋ยวจะเอามาลงให้แบบ ทวนความทรงจำเล็กๆน้อยๆ อดีตอันหวานชื่นของเรานะคะ ตอนมีเพื่อนฉันก็ไม่อยู่ไปแล้ว แต่ก็ยังคิดถึงนางอยู่ นางน่ารักตลกดีนะ นี่ค่ะ แล้วก็พลิกขนมปังนะคะ ให้ซับไอตัวที่เราทำเหมือนเดิมเลย ตอนนั้นคือแบบ ล้มเลิกอะ ทำไปแผ่น2แผ่นแล้วล้มเลิก คือไม่เข้าใจว่าทำยังไงไง แต่ถ้าเกิดคุณเข้าใจเรื่องการทำอาหารมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ อยู่ที่แค่แบบ คุณใส่ของดีลงไป ทำด้วยใจมันก็อร่อยนะคะ แล้วก็หลักการของมันก็จะมีอยู่ไม่ยากอะ ไม่มีไม่กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ย แค่ทำให้มันสุก <chuckles> ทำให้มัน <chuckles> ใส่เข้าไปมันอร่อยเองนะเธอ เนี่ยดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เนยมันก็คือของดีอยู่แล้ว เนยสดนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายแดงก็คือโอเคดีอยู่แล้ว ในเมื่อคนอื่นทำได้เราก็ทำได้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ หนีบมาค่ะ หนีบมาที่จานได้2แผ่นแล้วแบบนี้นะคะ ดิฉันก็เลยกะว่า โอ้ น่ากินแล้วเนอะเธอ แต่ว่าคอนเซปต์มันคือขนมปัง brown sugar ถ้าไม่มีไข่มุกมันก็จะแบบ ไอ้ยังไงอยู่ ไข่มุกกับ brown sugar นี่มันแบบเข้ากันได้ดี ดังนั้นเราก็เลยกะว่าอ่ะ จะเอา2แผ่นแบบเมื่อกี้ราดไข่มุกเลยไหม มันก็จะดูสวยดี แล้วก็เดี๋ยวราดน้ำเชื่อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไซรัปอะไรเงี้ย แต่เราอะเฮ้ย แล้วตอนเรากินให้ดูล่ะ เราก็ต้องมาตัดอีก อ่ะ นี่ก็เลย อ่ะ งั้นตัดแบ่งค่ะ ตอนที่ตัดสินใจตัดแบ่งนั้น ดิฉันตัดครึ่งลงไปแล้ว ระหว่างทางที่ตัดครึ่งไปแล้วนะ ดิฉันคิดว่า อ่ะ ทำไมกูไม่แบ่ง9นี่ ถ้าแบ่ง9ก็คือ มันก็จะได้ดูเยอะ แล้วก็กินง่ายอะไรอย่างงี้ แต่ปรากฏว่าคือแบ่งครึ่งไปแล้วไง ทำอะไรไม่ได้นอกจากแบ่ง6นะคะ อันนี้ค่ะ คุณจะแบ่ง9แบ่ง4แบ่ง6นี่ตามใจสบายใจเฉิบ ตามใจชอบได้เลย นี่ก็เลยต้องจำเป็นแบ่ง6นะคะ ขออภัยในความที่ไม่ใช้เขียงนะคะ ตัดไปกระจานเลยค่ะ <laughs> ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวก็คือย้ายกล้องอะไรก็ลำบากนะ อ่ะ ให้มันอยู่มุมนี้แหละจ้ะ โรยไข่มุกลงไปค่ะ คุณจะใช้ไข่มุกแบบเป็นต้มมันก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบคู่กันมันก็ดีเหมือนกันนะเธอ แต่ว่าไม่ไหวค่ะ ดิฉันคงมานั่งต้มอีก 20 นาที เพื่อไข่มุกแบบนั้นคงไม่ไหวนะจ๊ะ ก็ใช้ไข่มุกบุกไปเลยค่ะ สำเร็จรูปโรยลงไป อันนี้เป็นบุกแบบน้ำผึ้งเนาะ แล้วเราก็โรยไซรัปที่เป็นตัว brown sugar ลงมาเลยจ้า นี่ค่ะ คือถ้าไม่โรยมันก็ไม่สวยไง ก็เลยพยายามโรยให้มันบางที่สุดนะคะ ก็ออกมาแนวนี้ นี่ สวยงามน่ากินมากเธอ <coughs> มาลองชิมกันดู นี่ค่ะ อ้าปาก งาม อร่อยอ่ะเธอ
อืม Yummy. อืม
อร่อยมาก ทำไข่มุกหล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องจิ้มไข่มุก กินไปด้วย นี่ เฮ้ย เราอ่ะไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้นะ เธอ ถ้าใช้ไข่มุกต้มที่มันเป็นแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบอ่ะ มันคงแบบ ฟินกว่านี้ไปอีกอ่ะ นี่คือฟินแล้วนะ ฟินดีแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใช้อย่างนั้นก็คือฟินอีกจ้ะ นี่กินให้ดูจริงจังว่า ดิฉันทำเองจริงๆนะฮะ แล้วก็อร่อยมากจริง นี่จ้ะ จัดไปค่ะ กินไม่หยุดเลยค่ะ งามงามงามแป๊บเดียวนะคะ หมดจ้ะ กินคู่กับไข่มุกอย่างนี้ น้ำลายไหลกันไหมล่ะจ๊ะเธอ ขอโทษขออภัยในความที่มาเห็นกันตอนกลางดึกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าทำให้ใครหิวโหยก็ไปลองทำกันได้เนี่ยไม่ยากค่ะ ทำตามดิฉันได้เลย นี่ โอ้ พากไปก็ยังหิวไปนี่จ้า กินพร้อมไข่มุก มันก็จะหวานหวานหอมหอมเนยสด น้ำตาลทรายแดง brown sugar นี่ค่ะ หมดแล้ว เกลี้ยงไปลองทำกันดูนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ follower ต่างๆนะคะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ที่ Nuchchu .R นะคะ ทุกช่องทางเลย IG TikTok YouTube นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ